โอเคมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรครับ พูดถึงเรื่องผมหงอกคนเรานะฮะเพื่อนๆมีความมั่นใจขนาดไหนว่าคุณจะไม่หงอกตลอดชีวิตและถ้าผมหงอกเขาบอกว่าไม่มีการกลับมาอีกแล้วเฮ้ยจริงหรือเปล่ามาดูผลวิจัยกันเพราะนะฮะถ้าคุณมีผมไม่หงอกแล้วผมขาวผมดำขาวกลับมาดำหรือคนที่จะดำตลอดชีวิตได้จะดีขนาดไหนเพื่อนๆฝากแชร์ด้วยครับเรื่องนี้ไปเอาผลวิจัยมาอีกแล้วครับก็นะครับผลวิจัยผมก็มานั่งอ่านทั้งวันเลยครับใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะมาย่อให้กับเพื่อนๆเหลือนิดเดียวเองนะฮะก็ไปอ่านผลวิจัยแล้วไปอ่านจากอาจารย์หลายคนครับอาจารย์คนหนึ่งชื่อคอตโฟนะฮะโยชิโยชิเอดะนะฮะกับอีกคนหนึ่งคือซึจิเซนเซนะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่อง <coughs> เป็นคุณหมอเป็นนักวิจัยและเป็นผู้นักกำหนดอาหารหลายๆคนมาผสมกันนะฮะอยู่ในนี้ครับผมนะครับฝากแชร์ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> โอเควันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรอีกขอทบทวนครับสำหรับคนที่เข้ามาผมต้องขอพูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆหลายครั้งตั้งใจพูดเพราะอะไรครับเพราะคนที่เข้ามากลางคันนี่คือการไลฟ์สด เข้ามากลางคันแล้วเขาเขาฟังไม่เข้าใจผมก็เลยต้องทบทวนบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนะครับเราพูดสำหรับทุกๆคนและตอนนี้เราพูดถึงเรื่อง <coughs> ใน Facebook ใน TikTok แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับก็ฝากเป็นประโยชน์นะครับผมก็จะเอาข้อมูลดีๆมาให้กับเพื่อนๆนะครับส่วนใหญ่ที่เอามาจากต่างประเทศนะครับผม มาดูกัน ถ้าคุณจะดีขนาดไหนถ้าผมหงอกแล้วกลับมาดำได้และคุณจะดีขนาดไหนอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะฮะก็ยังดำอยู่นะถ้าถ้าหงอกนี่คือหมดเสน่ห์นะก็จะดูก็จะมีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งครับวันนี้ผมไม่ได้ใส่หมวกมานะฮะมาดูมาดูโชว์ผมนะฮะ <coughs> แล้วถ้า ผมมันแข็งแรงนะผมแข็งแรงแล้วไม่ไม่หัวล้านไม่หัวโล้นจะดีขนาดไหนครับนะครับก็เลยมาแชร์กันนะครับเพราะมีคนมาถามเรื่องผมหงอก <coughs> เมื่อคืนมีมีน้องอยู่คนหนึ่ง <coughs> ถามว่าฝันว่าจะนะฮะเอ่อผมหงอกตลอดชีวิตเออเกิดมาโอ้โหเปิดผมขึ้นมาขาวจั่วทั้งหัวเลยนะฮะก็เลยเฮ้ยมีมีการกินแบบไหนมีการมีพฤติกรรมแบบไหนทำให้เกิดหงอกแล้วก็มีผลวิจัยด้วยว่าดำไปแล้วเออขาวไปแล้วกลับมาหงอกใหม่ได้ <coughs> หรือหงอกไปแล้วกลับมาดำใหม่ได้เป็นยังไงครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงสามเรื่องพฤติกรรมแล้วก็เรื่องการกินแล้วก็เอ่อการแล้วคุณจะกินยังไงนะฮะกินแบบไหนพฤติกรรมแบบไหนมีอยู่สามข้อครับเพื่อนๆโอเคไหมครับเพื่อนๆเอ่อ <coughs> เพื่อนๆเชื่อไหมว่า ดำแล้วกลับมาเอาใหม่ขาวแล้วกลับมาดำใหม่ได้ถ้าเชื่อให้กดเบอร์หนึ่งครับ ดำแล้วกลับมาใหม่ได้ทำไงและครั้งที่สองเพื่อนๆคิดว่าเรารู้เรามาแชร์กันหน่อยว่าวิธีการทำยังไงให้ทำให้เอ่อหงอกนั้นหงอกช้าหรือทำยังไงให้ไม่หงอกนะให้กดสองครับช่วยเขียนมาช่วยแชร์กันหน่อยฮะ <coughs> แล้วก็อีกอันครับเอ่ออีกอันหนึ่งคือ เกี่ยวกับการสระผมเมื่อไหร่นะฮะเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะต้องสระผมวันเว้นวันถ้าคิดว่าสระผมวันเว้นวันให้กดสาม นะฮะและถ้า สระทุกวันให้กดสี่นะฮะเพื่อนๆลองลอง สระวันเว้นวันกดสี่นะฮะกดแล้วก็สระผมวันเว้นวันกดสามหรือหนึ่งอาทิตย์นะฮะสระครั้งหนึ่ง ให้กดห้าเพื่อนๆลองเขียนเขียนมาครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วมันคืออะไรกันแน่ล่ะแล้วมันคืออะไรกันแน่ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ มันจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเพราะอะไรครับเสน่ห์ของการนะดูหนุ่มสาวนี่คือเกี่ยวกับผมเลยนะฮะแล้วผลวิจัยเป็นยังไงผมก็เลยมาให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับอ่ะข้อที่หนึ่งครับข้อที่หนึ่งครับผมอยากให้เพื่อนๆตอนนี้มีคนดูกันมาทั้งหมดแล้วเนี่ยน่าจะพันกว่าคนแล้วนะ สองฝั่งเลยนะสองสามฝั่งเนี่ยพันคนแล้วโอเคขอบคุณครับเป็นประโยชน์นะครับ โอเควิธีการอันที่หนึ่งครับวิธีการอันที่หนึ่งนะฮะวิธีการอันที่หนึ่งก็คือ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเครียดครับเรื่องเครียดเนี่ยมีผลวิจัยออกมาจากมหาลัยฮาร์วาร์ดนะฮะก็คือบอกว่านะฮะเออเอาหนูมาทดลองโอ้โหเล่นหนูสงสารจังเลยนะผมเข้าใจแต่ว่านะเขาต้องการทดลองหนูเพราะอะไรเพราะว่าจะได้นะครับเอ่อจะได้มารักษาคนได้มาใช้คนได้นะทดลองกับหนูก็สงสารก็ ก็ก็นะ เข้าใจอยู่ครับก็คือ แล้วเนี่ยเอาหนูมาทดลองครับก็คือหนูที่มีขนสีดำเนี่ยนะฮะเมื่อเกิดความเครียดนะใส่ความเครียดใส่ความเครียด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 เยอะๆเครียดเยอะๆเครียดเยอะๆจนในที่สุดขาวครับมีแบบในหนังไม่เคยเห็นไหมที่ว่าว่าเออเครียดนะในหนังหรือในในสารคดีอะเครียดปุ๊บมันรุ่งขึ้นขาวทั้งหัวเลยเป็นไปได้ไหมนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะฮะถ้าเครียดจะทำให้ผมหงอก เครียดจะทำให้ผมขาว นะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนเพื่อนๆเครียดทำให้ผมขาวเกิดขึ้นได้ครับแล้วเพื่อนๆเฮ้ยตอนนี้ฉันไม่สนใจเพื่อนๆอาจคิดอย่างนี้ฉันไม่สนใจแต่จริงๆมันเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ของคุณเกี่ยวกับภรรยาของคุณนะเกี่ยวกับพี่เกี่ยวกับน้องแล้วในอนาคตถ้าเราจะกลับมาดำได้ถ้าเรารู้ไว้ก่อนเนี่ยจะเป็นความรู้ต่อไปแล้วแชร์กับเพื่อนๆต่อให้คนอื่นต่อไปนะครับผม คิดว่าอย่างนี้ครับอ่าแล้วเครียดเนี่ยทำยังไงครับวิธีการยังไงเขาบอกอย่างนี้ฮะ เขาก็เลยมาทดลองกับหนูไม่พอทดลองกับคนอีกครับมหาลัยโคลัมเบียสาขาการแพทย์เนี่ยใช้ทดลองคนสิบสี่คนนะฮะเอาผมดำประมาณสามร้อยเก้าสิบเจ็ดเส้นเอามาทดลองครับเกี่ยวกับเรื่องความเครียด เกิดปรากฏว่านะมารู้อีกอย่างว่าเมื่อนะมีการ ใช้ mindfulness meditation เอ้ยมันคืออะไร mindfulness meditation หรือ mindfulness relaxation หมายถึงอะไรครับ relaxation แล้วก็ meditation คืออะไร นั่นคือการนั่งสมาธิบางอย่าง นั่งสมาธิแบบไหนทำให้คลายเครียดและการนั่งสมาธิแบบนี้มันมันทำให้เกิดอะไรหลายอย่างมากนะนี่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะฮะ ทำให้เกิดมีกำลังใจมากขึ้นทำให้ลด การให้ทำให้เราลงมือทำมากขึ้นให้เรามีความกระตือรือร้นมากขึ้นทำให้เราลื่นเริงมากขึ้นทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นทำให้เราจำเก่งมากขึ้นทำให้เรานะมี จินตนาการมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นอ่ะมาดูกันแล้ววิธีการ meditation แบบ mindfulness เป็นยังไงเขาบอกงี้ฮะ คนเราเนี่ยนะฮะคนเราเขาบอกว่า เราจะเครียดจากเรื่องอะไรครับเครียดจากเรื่องอดีตครับ และนี่คือผลวิจัยนะฮะมีจากวิทยาศาสตร์นะเครียดจากเรื่องอดีตเอ้ยเรากังวลไงแล้วเคยทำพลาดมาก่อนแล้วไม่น่าทำแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นเลยและอดีตเนี่ยทำให้เราจำเราถึงไม่เรากลัวแล้วเราจะสมมติเราเคย <coughs> จะไปจีบผู้หญิงแล้วโดนโดนปฏิเสธจนหน้าแตกเราไม่กล้าคุยกับผู้หญิงแล้วอย่างเงี้ยมันความเครียดมันจะเพราะคนเราฉลาดมันสามารถจำความเก่าได้นะเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะเออเราจะ <coughs> ถูกนอกใจมาก่อนถูกนอกใจสามครั้งเฮ้ย เราไม่กล้าคบกับคนอื่นแล้วเพราะเราเหมารวมไปเลยว่านั่นคืออะไรครับเพราะนั่นคืออดีตครับเมื่อเรามีความความจำของอดีตเนี่ยจะทำให้เราไม่กล้าลงมือทำในปัจจุบันและอนาคตครับ อ่ะมาดูต่อแล้วอนาคตนี่ก็เหมือนกันเรากังวลเรื่องเอ้ยอนาคตจะมีงานไหมอนาคตจะมีเงินเหลือต่อถึงถึงบั้นปลายชีวิตหรือเปล่านี่ก็เรากำลังกังวลนะฮะเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าอันตรายก็คือ <coughs> เมื่อเราเครียดกันไปในนี้บอกนะเครียดกันไปทำให้ผมหงอกวันนี้พูดถึงเรื่องผมหงอกเพราะฉะนั้นครับเมื่อเราเครียดกันไปเราจะทำยังไงให้เราไม่คิดถึงอดีตและทำยังไงที่จะไม่คิดถึงอนาคตในบางบางครั้งไม่ได้หมายถึงตลอดเวลานะครับเราก็จะสามารถรีแลกซ์ได้นั่นคือ meditation ก็คือการนั่งสมาธิชนิดหนึ่งเพื่อนๆอยากรู้ไหมถ้าอยากรู้ฝากแชร์หน่อยครับฝากแชร์คนละสี่แชร์ <coughs> คนละห้าแชร์ครับ นะครับขอบคุณฮะแต่สำหรับ TikTok เนี่ยเวลาเราเพื่อนๆหลายคนบอกเฮ้ยเวลาไลฟ์สดแล้วนะอย่าเพิ่งอย่าลบได้ไหมนะครับเอ่อเพื่อนๆเอ่อลบได้ไหมก็คือลบ มันมันพอลบแล้วมันหายไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเข้ามาดู ข้อมูลเก่าๆได้นะครับผมจะเหลือไว้ใน Facebook นะฮะ Facebook ของผมที่ชื่อว่าฟูจิมีของนะ search ไหมครับฟูจิมีของ for o ฟูจออีจิมออีมีของงอของฟูจิมีของ <coughs> นะหรือไม่ก็ใน นะเพราะฉะนั้นลอง search เข้ามาดูนะครับ เวลาอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆอยากแชร์ให้กับคนอื่นนะฮะจะได้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆแต่ TikTok มันไม่เหลือข้อมูลไว้นะฮะก็ฝากไว้ด้วย <coughs> จดไว้ก็ดีครับโอเคมาดูต่อแล้วนั่งสมาธิยังไงใครอยากรู้ครับโอเคฝากแชร์นะครับนั่งสมาธิสมาธิแบบไหนนะครับ โดยนั่งสมาธิแล้วเราจะไม่คิดถึงอนาคตไม่คิดถึงอดีตนะครับในนี้ก็คือนะฮะโอ้เปียกเลยโอเคไม่เป็นไร นั่นมันเป็นไงครับเป็นไงครับ เออเราคิดถึงอนาคตคิดถึงอนาคตแล้วคิดถึงอดีตเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าเวลาเราเครียดเกินไปมันทำให้เราคิดถึงอดีตเกินไปนะวิธีการก็คือนะครับให้เราคิดถึงเรื่องเวลานั่งสมาธินะนั่งตัวตรงนะฮะเพื่อนลองทำตามเดี๋ยวผมจะสอนผมพูดอธิบายไว้ก่อนแล้วเพื่อนไปทำจริงก็ได้แต่ไม่ต้องทำจริงในตอนนี้นะ <coughs> ให้เพื่อนๆนั่งสมาธิแล้วนั่งคิดกันนะหลับตาแล้วก็หายใจพอหายใจแล้วเนี่ยให้เราจินตนาการถึงเรื่องลมเนี่ยเข้าไปในจมูกเรา นะฮะแล้วมันเข้าไปใน หลอดลมเข้าไปในปอดนะในปอดมันกำลังพองแล้วในปอดกำลังยุบเวลาหายใจออกเวลาหายใจเข้าลมเข้าลมออกให้เราจินตนาการถึงเรื่องนะฮะลมที่เข้าไปในปอดลมที่ออกซี่โครงกำลังขยายกำลังลดกำลังขยายกำลังลดให้เราคิดถึงเรื่องแค่นี้พอนะฮะแล้วถ้าเราคิดและยิ่งละเอียดจะทำให้นี่ผมพูดสั้นๆนะวันนี้ผมมีเวลาน้อยๆพูดนะฮะ <coughs> ถ้ายิ่งนะฮะจินตนาการให้มันละเอียดได้เกี่ยวกับเรื่องลมเรื่องอะไรเราจะลืมเรื่องอดีตแล้วเราจะลืมเรื่องอนาคตครับ นะฮะลองเพื่อนมาลงไปฝึกดูแล้วแน่นอนครับเวลาเราเรา นั่งสมาธิแล้วเนี่ยมันจะมีการแบบว่าหมดสมาธิมันจะหลุดไปเนี่ยไอ้คำว่าหลุดไปเนี่ยผม ผม search แล้วก็ดูมาแล้วนะคำว่าหลุดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเพราะคุณจะเหมือนกับเวลาคุณวิดวิดพื้นเนี่ยเวลาคุณวิดพื้น กล้ามเนื้อจะเก่งขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณถ้าคุณทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆกล้ามเนื้อก็จะแข็งแกร่งแข็งแกร่งเรื่อยๆเหมือนกันครับถ้าคุณรู้จักการนะครับมันหมดสมาธิหรือมันหลุดไปเนี่ยคุณกลับมาใหม่ไอ้ตอนที่ช่วงหลุดไปแล้วกลับมาใหม่เนี่ยมันเป็นการทำให้เลือดเนี่ยนะหลุดไปแล้วเลือดเนี่ย ไหลเดินใหม่ทำให้สมองเราเนี่ยปลอดโปร่งมากขึ้นนะฮะนั่นเป็นสิ่งที่ดีเลยครับเพื่อนบางคนเอ้ยหลุดฉันสมาธิสั้นสั้นนะคุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆคุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆครับ เก่งขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้น ให้คุณเพื่อนได้จินตนาการแล้วเริ่มต้นจากไหนเริ่มต้นจากประมาณ สามถึงห้า นาทีครับอย่าคิดว่าเฮ้ยครึ่งชั่วโมงอะไรคุณเริ่มเลยจากพรุ่งนี้ก็ได้วันนี้ก็ได้ฮะสามถึงห้านาทีแล้วคุณจะมีนะสมาธิที่ดีแล้วคุณจะอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะก็คือว่า <coughs> รื่นเริงมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นมีความสามารถมากขึ้นจำเก่งมากขึ้นจินตนาการมากขึ้นโอ้โหมันดีหมดเลยนะฮะ มันเกี่ยวเกี่ยวข้องหมดเลยฮะ มีผลวิจัยอีกเรื่องนะครับว่าเวลาเราคิดเนี่ยนะครับเอ่อมีมีผลวิจัยมาครับเวลามีอยู่สามกลุ่มนะครับเอ่อเล่นบาสเกตบอลเนี่ยกลุ่มหนึ่งให้ฝึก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 กลุ่มที่สองคือไม่ต้องฝึกแต่ให้จินตนาการเรื่องการชูตชูตบาสนะชูตบาสลงตะกร้าเนี่ยแล้วกลุ่มที่สามคือไม่ต้องทำอะไรเลยนะรู้ไหมว่ากลุ่มที่สองกับกลุ่มที่สามไอ้กลุ่มที่สามกลุ่มที่สองกับกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยคล้ายกันเลยนะเราไม่ได้ฝึกนะแต่เราจินตนาการแต่จินตนาการเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเก่งบาสได้พอเกือบเทียบเท่ากับคนที่ฝึกเลยนะ <coughs> บางทีเนี่ยเพราะฉะนั้นการจินตนาการนี่เป็นสิ่งสำคัญด้วยนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญแล้วเอามาใช้กับอะไรบ้างเขาบอกว่ามาใช้กับการนะล้างจานอาบน้ำเวลาเข้าห้องน้ำด้วยนะฮะหมายถึงอะไรเวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยนะฮะให้เราคิดถึงเรื่องอึของเราเรื่องอะไรเขาบอกว่าสมองเราเนี่ย ในธรรมดาเนี่ยจะคิดฟุ้งซ่านไปนู่นก็ใช่นี่ก็ใช่แล้วเวลาเพื่อนๆเราคิดดู กินข้าวไป ดูหนังไป เคยเห็นไหมกินข้าวไปดูหนังไปเป็นไงฮะก็กินไปกินไปแล้วก็ดูหนังไปเนี่ยสมองเราก็จะคิดถึงเรื่องดูหนังแต่เราลืมคิดถึงเรื่องข้าวแต่ว่าสมองมันทำงานหลายอย่างมากเขาเรียกว่า multi task นะ multi task นี่หมายถึงอะไรก็คือคิดเยอะทำเยอะทำเยอะสมองมันจะเหนื่อยจะล้าเวลาคุณจะแก้วิธีการที่จะไม่ให้สมองเหนื่อยไม่ให้ล้าก็คือการ meditation นั่นคือการ <coughs> นั่งสมาธิและสมาธิแบบนี้ก็คือจะทำให้ผมเราเนี่ยมีนะครับกลับมาดำใหม่ได้นี่พูดถึงเรื่อง ผล <coughs> วิจัยที่เกิดขึ้นนะเพราะเรามีความเครียดน้อยลงนี่คือข้อที่หนึ่งนะผมพูดข้อที่หนึ่งนะผ่านไปสิบเอ็ดกว่านาทีแล้วนะมาดูต่อข้อที่สองข้อที่สองครับผมหงอกอยู่ที่การกินเพื่อนจำไว้ยังนะข้อที่หนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทำยังไงก็คือ meditation นะฮะข้อที่สองคือเรื่องการกินกินแบบไหนทำให้เกิดหงอกกินแบบไหน <coughs> ทำให้นะฮะ รู้ไหมว่า เพื่อนๆผมของเราเนี่ยมันเหมือนกับเครื่องเอ่อ copy เครื่อง copy หรืออะไรอะปรินเตอร์นะหรือถ่ายเอกสารถ่ายเอกสารถ้ามันไม่มีหมึก ถ่ายเท่าไหร่ก็จะเป็นกระดาษสีขาวถ่ายเท่าไหร่ก็จะเป็นกระดาษสีขาวหมื่นใบสองหมื่นใบก็เป็นกระดาษสีขาวอยู่เรื่อยๆถูกไหมฮะ แล้วแล้วเราจะเติมหมึกเข้าไปในผมเรายังไงเติมหมึกเข้าไปในร่างกายเรายังไงเติมหมึกเข้าไปในก๊อปปี้เครื่องก๊อปปี้หรือเครื่องถ่ายเอกสารเราเติมหมึกมันก็จะเป็นสีดำเป็นตัวหนังสือออกมาแต่ในสมองเราหรือในหัวเราเนี่ยจะเติมหมึกเข้าไปได้ยังไงเพื่อนๆต้องถามดู <coughs> อยากรู้ไหมถ้าอยากรู้ให้กดห้าให้กดห้าครับ หรือแชร์หน่อยครับแชร์หน่อยครับขอบคุณมากมากครับตอนนี้มีคนเพิ่มมาเยอะเรื่อยๆเลยโอ้โหน่ารักมากเพื่อนๆตอนนี้ใน TikTok ก็สามร้อยคนแล้วนะ <coughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอเคมาดูต่อครับ ทุกวันผมจะพยายามเอาเรื่องดีๆที่มีในต่างประเทศมาเล่าให้เพื่อนฟังนะฮะแล้วจะสรุปผลวิจัยมานะครับผมใช้เวลาสรุปมาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงมาเล่าให้เพื่อนๆภายในไม่กี่สิบวินาที อ่าสิบ สิบนาทีกว่าๆนะฮะ <coughs> นะครับ <coughs> โอเค อ่ามาดูครับแล้วก็บอกในร่างกายเลยเนี่ยนะมันจะมีสาร ที่เราต้องการเนี่ยมีอะมิโนนะมีอะมิโนและโปรตีนแล้วก็มีเกลือแร่ที่เราต้องการอยู่เนี่ยมันมีนะมีอยู่สิบแปดชนิดผมถ้าพูดในยาวเลยนะแมกนีเซียมเหล็กนะฮะโซเดียมฟอสฟอรัสโคบอลต์ซัลเฟอร์ทองแดงคลอรีนสังกะสีแคลเซียมเอ่อเซเลเนียมโอ้โหมันพูดผมพูดไม่ไม่จบแล้วสิบแปดอย่าง เราจะกินยังไงอ่ะให้ครบสิบแปดอย่างเออเรากินข้าววันหนึ่งเพื่อนๆบางคนนะกินข้าวหน้าหมู <coughs> จบเลยนะฮะกินข้าวเอ่ออะไรดีอะข้าวไก่ทอดจบเลยนี่ฮะแล้วจะกินสิบแปดอย่างได้ยังไงล่ะอ่านะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วมันต้องมีอาหารเสริมถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะเล่าเรื่องอาหารเสริมให้เพื่อนๆนะฮะกินอาหารเสริมตัวหนึ่ง <coughs> มันสามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยแข็งแรงขึ้นมาได้แล้วไม่ต้องกินสิบแปดอย่างนะถ้ามีโอกาสเนี่ยมาคุยคุยเรื่องอาหารเสริมอีกทีนึงก็แล้วกันยังมีอีกสามข้อที่ผมยังพูดไม่จบนะถ้าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากอยากรู้เรื่องพวกอาหารเสริมอะไรดีๆเนี่ยผมจะ add เข้ามาในไลน์ของผมนะไลน์ผมผมชื่ออะไรผมชื่อฟูจินามสกุลอะไรนามสกุล FUJISAKI นะครับไลน์ของผมที่ชื่อว่า <coughs> at sign นะ at แอดมินต้องเขียนตรงนี้เข้ามาหน่อยนะฮะ at ฟูจิ FUJISAKI นะครับ at สำหรับ TikTok นี่อาจจะไม่มีนะครับแค่เขียนว่า at f u j i f u j i s a k i <coughs> นะฮะเข้ามาเนี่ยก็อาจจะได้เจอของ ที่ผมจะแนะนำอีกทีอ่ะมาดูข้อที่ข้อที่สองต่อข้อที่สามนะฮะมาดูกันครับ แล้วเราวิธีการอีกอันง่ายๆเลยนะฮะง่ายๆเลยคือการกินเนื้ออะไรดีคุณคิดว่าเป็นเนื้ออะไรเนื้อไก่ครับเนื้อไก่เฮ้ยเนื้อไก่มันมีความสามารถขนาดนั้นเลยเทียบเท่าเลยเกือบเท่าเลยนะเพื่อนๆเราบอกกินกินเนื้อไก่นะมันเท่ากับว่ามีอะมิโนประมาณสิบแปดอย่างเลยนะแต่ว่า นะฮะ มันมันมีผลวิจัยมาแล้วว่าบอกว่านะมีโปรตีนบวกอะไรนะเอ่อไทโรซินมีตัวที่ชื่อว่าไทโรซินด้วยนะฮะมันมันช่วยบำรุงผมเรานะฮะเพื่อนๆเราไม่เคยรู้ใครรู้มาก่อนใครไม่เคยรู้มาก่อนเขียนเบอร์เจ็ดหน่อยครับเป็นประโยชน์มันจะเป็นกำลังกำลังใจกับผมมากถ้าเพื่อนๆให้กำลังใจผมผมก็จะมีกำลังใจในการเล่าให้เพื่อนๆฟังก็มีกำลังใจอย่างเล่าต่อเป็นการแชร์กันนะครับผมครับ <coughs> นะกินเนื้อไก่ครับกินเนื้อไก่ครับนี่คือข้อที่สองครับแต่คุณต้องคลายเครียดด้วยนะข้อที่หนึ่งคือคลายเครียดสองกินเนื้อไก่นะครับข้อที่สามข้อที่สามขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้โหให้กำลังใจเยอะเลยผมครับผมครับ เห็นเบอร์เจ็ดเยอะแยะเลยขอบคุณครับ <coughs> ผมครับให้กำลังใจครับข้อข้อต่อไปครับข้อที่สามครับก็คือกิน ข้อที่สามข้อที่หนึ่งอะไรจำได้ยังทบทวนนะครับผมพูดแล้วพูดอีกตั้งใจพูดแล้วพูดอีกเพราะอะไรครับเพราะรู้กับทำได้ไม่เหมือนกันนะบางทีรู้อ่ารู้แล้วไงแต่เวลาจำมันจำไม่ได้ฮะข้อที่หนึ่งคืออะไรคลายเครียดด้วยการ meditation ข้อที่สองคือกินเนื้อไก่ข้อที่สามคืออะไรข้อที่สามนะฮะคือการ เลิกกินอาหารแปรรูปหรือกินอาหารแปรรูปให้น้อยลง ทันไหมฮะกินอาหารแปรรูปเพราะอะไรครับในนี้เขาบอกว่านะฮะ ในร่างกายเราเนี่ย มันมีวิตามินซีมีมีไม่ใช่วิตามินดิมีไม่ใช่วิตามินซีดิมีวิตามินมีเกลือแร่มีแร่ธาตุอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว แต่ถ้ากินอาหารแปรรูปเข้าไปแล้วเนี่ยมันเท่ากับว่าคุณมีสมมุติว่าคุณมี แร่ธาตุอะไรต่างๆหรือเกลือแร่หรือวิตามินอยู่แล้วในร่างกายเท่ากับสิบนะเท่ากับสิบนะเพื่อนๆแต่ถ้าเรากินพวกอาหารแปรรูปเข้าไปนะฮะ มันเป็นอย่างนี้ครับมันเท่ากับสิบบวกหนึ่งลบสาม ทันไหมฮะสิบบวกหนึ่งลบสามนั่นหมายถึงอะไรสิบนะมีอยู่ในร่างกายอยู่แล้วสิบนะ แร่ธาตุวิตามินอยู่ในร่างกายบวกหนึ่งก็คือกินพวกอาหารแปรรูปมันบวกเป็นหนึ่งแต่ลบสามนั่นคือเวลาคุณย่อย อาหารแปรรูปต่างๆนะเวลาคุณย่อยอาหารแปรรูปต่างๆคุณต้องใช้วิตามินในร่างกายคุณ คุณต้องใช้โปรตีนในร่างกายคุณต้องใช้พลังงานในร่างกายคุณเพื่อย่อยแต่การใช้พลังงานไม่เท่าไหร่แต่ใช้วิตามินและเกลือแร่ที่มีอยู่ในร่างกายคุณแทนที่คุณมีอยู่สิบบวกหนึ่งลบสามเท่ากับแปดแสดงว่าอะไรครับผมพูดใหม่นะสิบบวกหนึ่งลบสามเท่ากับแปด เกลือแร่ที่คุณมีวิตามินที่คุณมีมันลดลงเว้ยมันลดลงเพราะฉะนั้น แต่อะไรมันเพิ่มขึ้นแคลอรี่มันเพิ่มขึ้น เห็นไหม เราไม่รู้เรื่องนี้แล้วเคยรู้ไหมว่าพวกอาหารแปรรูปมันคืออะไร นะเราก็รู้กันนะอาหารแปรรูปคืออะไรพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยฮะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับก็คือกินแล้วเนี่ยนะฮะมันทำให้เราเกิดอะไรขึ้นครับ กึ่งสำเร็จรูปมันคือมัน อร่อยนะอาหารคุณคิดดูนะครับอาหารพวกข้าวเนี่ยเวลามาแปรรูปมันจะเรียกแปรรูปก็คือขัดให้มันสีขาวเนี่ยข้าวกล้องพอขัดให้มันสีขาวมันอร่อยขึ้นนะฮะพวกเนยเทียมเนยอะไรต่างๆก็เหมือนกันนะฮะเนยเทียม มันทำไมคนบริษัทก็ถึงทำโรงงานหรือร้านอาหารทำไมถึงทำผมไม่ทำร้านอาหารเพราะอะไรเพราะว่าร้านอาหารเนี่ยเขาใช้ทุนที่ถูกลงต่ำลงแต่มันขายได้แพงขึ้นทำกาแฟทำอะไรก็แล้วแต่กาแฟเนยเทียมนะฮะอาจจะกินขนมหวานก็เหมือนกันใช้นมผสมเนยนมเทียมอะไรต่างๆนะฮะระวังให้ดี พวกนี้ดูเหมือนมีค่ามีราคามีแคลอรี่สูงขึ้นแต่ วิตามินเกลือแร่ในร่างกายเรามันหายลงนะเพราะฉะนั้นเท่ากับสิบบวกหนึ่งลบสามเลยเพื่อนๆลองก็ไปแชร์ให้เพื่อนๆดูนะฮะเพราะผมเป็นห่วงคนไทยและอยากให้เพื่อนๆคนไทยมีความรู้แล้วก็ไม่ถูกหลอกแล้วก็จะได้ร่างกายแข็งแรงเพราะถ้าร่างกายเราป่วยไม่แข็งแรงจะทำให้ร่างกายเราต้องรักษาเสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน จะลบเอ่อตอนนี้เราพูดถึงเรื่องผมนะเพื่อนๆผมนะฮะผมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเพื่อนๆกินอาหารแปรรูปให้ลดลงนะกินพวกไส้กรอกพวกอะไรต่างๆเนี่ยบางคนไม่รู้เลยว่าเฮ้ยอาหารแปรรูปมันคืออะไรนะอาหารแปรรูปมันคืออะไรเพื่อนๆบางคนยังไม่รู้เลยนะครับขอบคุณครับเพื่อนๆโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสจะมาเล่าอีกเรื่องอีกแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะสิบบวกหนึ่งลบสามครับเพื่อนๆสิบบวกหนึ่งลบสามนะฮะอ่ะทบทวนครับให้พูดถึงสามข้อใครเขียนได้บ้างใครจำได้บ้างหนึ่งหนึ่งอะไรครับหนึ่งอะไรครับ หนึ่ง จำได้ไหมฮะสองคืออะไรสองคืออะไรสามคืออะไร เนี่ยหนึ่งคือ meditation นะฮะสมาธินะครับนั่งสมาธิให้เป็นถ้ามีโอกาสผมจะมาสอนวิธีการนั่งสมาธิแล้วก็อาหารเสริมที่ดีกิน เพื่อนๆบางคนไม่เคยมีเวลานะฮะ สองคืออะไรจำได้ไหมสองคืออะไรสองคืออะไรสามคืออะไรเมื่อลองทบทวนดูอีกทีนะถ้าจำไม่ได้กลับไปทบทวนครับก็ฝากแชร์ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าผมมีเวลาผมจะมาเล่าอีกเรื่องนึงนะวิธีการนวดผมนะผมของคุณเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดนะไหลอยู่ในเนื้อผมของคุณอยู่ในหนังผมของคุณวิธีการนวดวิธีการทำยังไงให้ให้ผมอ่ะมีเส้นเลือดมีการเลือดไหลเวียนที่ดีนะการไหลเวียนที่ดีของของหนังหัวก็ทำให้เลือดเดินดีนะ ผมเราเปรียบเทียบกับนะดินร่วนถ้าดินเหนียวจะต้นไม้จะขึ้นไหมฮะผมเราเนี่ยเวลาผมไปตรวจร่าง <coughs> ผมเคยไปเข้าคอร์สผมนะฮะ แล้วมันมีเครื่องตรวจดูรูขุมขนนะเพราะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสผมจะมาแชร์เรื่องนี้อีกทีนะว่าวิธีการนวดผมใครอยากรู้นะแชร์เยอะๆหน่อยถ้าแชร์เยอะๆ <coughs> นะผมจะมาพูดถึงเรื่องการ ทำให้เนื้อผมเนี่ยนะฮะมันเป็นดินร่วนแล้วผมก็ขึ้นง่ายด้วยไม่ต้องไปเหนื่อยนะฮะแล้วจะดีด้วยแล้วผมดำตลอดชีวิตได้จะดีมากเลยนะฮะโอเคแล้วเจอกันครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับที่ตั้งใจฟังดูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องใหม่นะครับเอออีกเรื่องนึง เป็นเรื่องอะไรวันนี้ไม่พูดว่าจะเป็นเรื่องอะไรพรุ่งนี้สนุกแน่เป็นเรื่องมันเลยนะโอเคแล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับฝากแชร์ด้วยครับแล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อนผมใน ไลน์ แอดที่ชื่อว่า แอท ฟูจิ FUJISAKI ครับ แอท ฟูจิ FUJISAKI ถ้ามีของอะไรดีๆมีอาหารเสริมเจ๋งๆจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ